เหงียน ถิ บิค เตียนยื่นใบสมัครลีกเกาหลีใต้แต่ไม่ผ่านเดบิวต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามโวยตาไม่ถึง ก่อนหน้านั้นสื่อกีฬาเวียดนามได้ตีข่าวใหญ่เหงียน ถิ บิค เตียนยื่นใบสมัครไปเล่นลีกเกาหลีใต้กับสโมสร จี เอส คาลเท็กซ์ ในโควต้าเอเชียเธอจะต้องผ่านการเดบิวต์ได้รับการคัดเลือกจากโค้ชให้เข้าร่วมสโมสรและจะเป็นซูเปอร์สตาร์ในลีกเกาหลีใต้อย่างแน่นอน หลังจากอียองแท็กโค้ชของ จี เอส คาลเท็กซ์ พร้อมด้วยล่ามได้เดินทางไปเกาะติดการแข่งขันลีกของเวียดนามถึงขอบสนามพร้อมให้สัมภาษณ์ว่าจุดประสงค์ของการเดินทางมาครั้งนี้คือการดูฟอร์มการเล่นของตู้เย็นหรือเหงียน ถิ บิค เตียนที่ได้ยื่นใบสมัครเข้ารับการคัดเลือกในโควต้าเอเชียของลีกเกาหลีใต้ฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ล่าสุดสโมสร จี เอส คาลเท็กซ์ ก็ได้ประกาศผลการเดบิวต์อย่างเป็นทางการโดยตัดสินใจเลือกเรนะ โทโกกุหัวเสาดาวรุ่งชาวญี่ปุ่นมาร่วมทีมในโควต้าเอเชียพร้อมลุยลีกเกาหลีใต้ฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ซึ่งก็ทำให้สื่อและแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามต้องฝันสลายที่เหงียน ถิ บิค เตียนไม่ผ่านการเดบิวต์ส่วนนักวอลเลย์บอลสาวไทยผ่านการเดบิวต์สองคนธนัชชา สุขสดตำแหน่งบีหลังสโมสรไฮพาร์ทวิภาวี ศรีทองตำแหน่งหัวเสาสโมสรเรดสปาร์ค จากผลการประกาศก็ทำให้สื่อและแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามรู้สึกเสียดายและตำหนิโค้ชตาไม่ถึงทั้งที่ก่อนหน้านี้เหงียน ถิ บิค เตียนได้ดำเนินการยื่นเอกสารรับรองเพศอย่างเป็นทางการซึ่งน่าจะยืนยันคุณสมบัติในการลงเล่นในลีกหญิงได้อย่างไม่มีข้อกังขาแต่ก็ยังไม่ได้รับโอกาสจากสโมสรในลีกสูงสุดของเกาหลีใต้ทั้งที่เธอเล่นได้ทั้งหัวเสาบีหลังและบอลเร็ว อี พี นี้แอดมินจะพาไปฟังความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามพวกเขาจะมีมุมมองเป็นอย่างไรบ้างถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมกันต่อเลยครับ ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามท่านแรกครับ เหงียน ถิ บิค เตียนมีความสามารถที่ซ่อนอยู่ซึ่งยังไม่ได้ถูกแสดงออกมาอย่างเต็มที่ในการเดบิวต์การไม่ได้รับเลือกในครั้งนี้ไม่ใช่โค้ชยังไม่เห็นศักยภาพที่แท้จริงของเธอแต่เป็นเพราะตาไม่ถึงไม่สามารถมองเห็นศักยภาพที่แท้จริงของเธอเสียดายแทนแฟนวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ที่จะไม่ได้เห็นซูเปอร์สตาร์เวียดนามลงเล่น ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เหงียน ถิ บิค เตียนอาจมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างจากนักกีฬาคนอื่นซึ่งอาจไม่เหมาะสมกับระบบการเล่นของสโมสร จี เอส คาลเท็กซ์ โค้ชอาจต้องการนักกีฬาที่มีสไตล์การเล่นที่เข้ากับทีมได้ดีกว่าไม่ใช่แค่ความสามารถเพียงอย่างเดียวการปรับปรุงสไตล์การเล่นให้เข้ากับทีมหรือการหาทีมที่มีระบบการเล่นที่เหมาะสมกับเธออาจเป็นทางออกที่ดีกว่า ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ นอกจากความสามารถทางด้านกีฬาแล้ว ยังมีปัจจัยอื่นทั้งบุคลิกภาพ และความเป็นผู้นำทีม ที่เหงียนทีบิกเตียน มีครบทุกอย่าง ถ้าโค้ชเลือกก็จะได้ปัจจัยเหล่านี้ไปด้วย ซึ่งหายากมากสำหรับนักกีฬาที่จะมีคุณสมบัติครบเครื่องอย่างนี้ เสียดายแทนแฟนวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ ที่จะไม่ได้เห็นซูเปอร์สตาร์เวียดนามลงเล่น ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เหงียนทีบิกเตียน และเรนะโทโกกุ ไม่มีประสบการณ์ในการเล่นในลีกเกาหลีใต้เหมือนกัน แต่สิ่งที่เหงียนทีบิกเตียน มีมากกว่าคือประสบการณ์รายการระดับนานาชาติ ทั้ง เอ วี ซี คัพ และเอเชียนคัพ ส่วนเรื่องศักยภาพ เหงียนทีบิกเตียน ก็เป็นซูเปอร์สตาร์เหนือกว่าอยู่แล้ว การันตีจากการคว้าแชมป์ เอ วี ซี คัพ สองสมัย ขอเหตุผลจากโค้ชทำไมไม่เลือก จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เหงียนทีบิกเตียน มีศักยภาพเหนือกว่าทั้งเรนะ โทโกกุ ธนัชชาสุขสด และวิภาวีศรีทอง เป็นเรื่องน่าเสียดายที่ลีกเกาหลีใต้มุ่งแต่เรื่องการตลาด มากกว่าศักยภาพของนักกีฬาจริงๆ วงการวอลเลย์บอลเวียดนาม มูลค่าการตลาดต่ำกว่าญี่ปุ่น และไทย จึงเป็นเหตุผลที่โค้ชไม่เลือกเหงียนทีบิกเตียน ไม่แปลกใจทำไมวงการวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ถึงได้ตกต่ำลง ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ โค้ช จี เอส คาลเท็ก ตามไม่ถึงหน้าผิดหวังมาก อุตส่าห์เดินทางมาดูฟอร์มถึงขอบสนามที่เวียดนาม แต่สุดท้ายกลับเลือกนักกีฬาญี่ปุ่น แสดงให้เห็นถึงความไม่รอบคอบ และอาจมีการเลือกปฏิบัติ หรือปัจจัยอื่นๆ ที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลัง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากังขา และน่าตำหนิเป็นอย่างยิ่ง ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เหงียนทีบิกเตียน คนเดียวเล่นได้หลายตำแหน่ง ทั้งหัวเสา บีหลัง และบอลเร็ว เหมือนเอาเรนะโทโกกุ ธนัชชาสุขสด และวิภาวีศรีทอง มารวมในคนเดียว แต่จ่ายค่าจ้างแค่คนเดียว ไม่เข้าใจ ทำไมโค้ช จี เอส คาลเท็ก ไม่คิดถึงความคุ้มค่า สงสัยคงจะมองที่ค่าการตลาด มากกว่าศักยภาพของผู้เล่น ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ปกติจะให้เกียรติในการตัดสินใจของโค้ช และไม่ค่อยวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง เข้าใจการเลือกผู้เล่นเป็นเรื่องที่ซับซ้อน และมีหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้อง แต่โค้ชควรจะมีเหตุผลมากกว่านี้ รู้ไหม เหงียนทีบิกเตียน เป็นผู้เล่นระดับซูเปอร์สตาร์ แฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม ไม่มีข้อสงสัยในศักยภาพของเธอ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เหงียนทีบิกเตียน เป็นนักกีฬาที่มีความสามารถโดดเด่น เล่นได้หลายตำแหน่ง ทั้งหัวเสา บีหลัง และบอลเร็ว การที่เธอไม่ได้รับเลือกให้ไปเล่นลีกเกาหลีใต้ ถือเป็นการเสียหน้าครั้งใหญ่ สำหรับวงการวอลเลย์บอลเวียดนาม และเป็นความผิดพลาดอย่างมหันต์ของโค้ช จี เอส คาลเท็ก ที่มองข้ามความสามารถอันยอดเยี่ยมของเธอไป จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า คงไม่มีอะไรนอกจากต้องการจะตบหน้าเพื่อดิสเครดิตวอลเลย์บอลเวียดนามให้ดูด้อยค่าก็อย่างที่รู้ห้าปีมานี้วอลเลย์บอลเวียดนามแซงเกาหลีใต้เอาชนะได้ทุกรายการขอถามโค้ช จี เอส คาลเท็กซ์ ถ้าไม่ต้องการเหงียนทีบิกเตียนจะให้เขาส่งใบสมัครไปเพื่ออะไรน่าจะบอกกันตั้งแต่แรก ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ความฝันพังทลายลงอย่างไม่น่าเชื่อก่อนหน้านี้ตีข่าวใหญ่โตว่าเหงียนทีบิกเตียนจะเป็นซูเปอร์สตาร์ในลีกเกาหลีใต้แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามต่างตั้งตารอคอยแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นความผิดหวังทำให้รู้สึกเสียใจและผิดหวังอย่างมากกับโค้ช จี เอส คาลเท็กซ์ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ฉันต้องการคำอธิบายที่ชัดเจนถึงเหตุผลที่ไม่เลือกซูเปอร์สตาร์เวียดนามจากปากของโค้ช จี เอส คาลเท็กซ์ หวังว่าโค้ชจะออกมาชี้แจงเหตุผลอย่างชัดเจนโปร่งใสและน่าเชื่อถือเพื่อให้แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเข้าใจและลดความรู้สึกผิดหวังอย่าให้ถึงขนาดต้องบุกเข้าไปถล่มในเพจของสโมสรเลยนะ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เหงียนถิบิกเตียนไม่ได้รับความไม่เป็นธรรมทั้งมีการยื่นเอกสารรับรองเพศอย่างเป็นทางการเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความพร้อมของเธอแต่กลับไม่ได้รับการพิจารณาอย่างยุติธรรมเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังอย่างยิ่งต่อไปอย่าไปลีกเกาหลีใต้อีกไปลีกยุโรปหรืออเมริกาดีกว่า ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เหงียนถิบิกเตียนเรนะโทโกกุธนัชชาสุขสดและวิภาวีศรีทองใช้มาตรฐานการประเมินผลวัดความสามารถเหมือนกันหรือไม่ทำไมซูเปอร์สตาร์เวียดนามถึงไม่ผ่านการคัดเลือกทั้งที่มีศักยภาพเหนือกว่าทุกคนฉันว่าการประเมินผลไม่ตรงกับความเป็นจริงของตัวผู้เล่น จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ลีกเกาหลีใต้เน้นการตลาดมากกว่าการแข่งขันเนื่องจากโค้ชไม่ได้เลือกนักกีฬาตามความสามารถแต่เน้นการขยายฐานแฟนคลับที่มีมูลค่าทางการตลาดสูงนักกีฬาเวียดนามที่ไปเล่นต่างประเทศทั้งฟุตบอลและวอลเลย์บอลต่างไปด้วยความสามารถจริงๆไม่ใช่ไปด้วยเงื่อนไขทางการตลาดแบบนี้ ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามท่านสุดท้ายครับ นี่เป็นความผิดพลาดของโค้ช จี เอส คาลเท็กซ์ อย่างไม่น่าให้อภัยที่มองข้ามเพชรเม็ดงามและเป็นความเสียใจครั้งใหญ่ของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามที่ซูเปอร์สตาร์เหงียนทีบิกเตียนถูกปฏิเสธด้วยความไม่เป็นธรรมทั้งที่ผลงานและความสามารถเหนือกว่าเรนะโทโกกุธนัชชาสุขสดและวิภาวีศรีทอง นี่เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามไม่ใช่ความคิดเห็นของคนทั้งประเทศครับ